พูดถึงเรื่องละเมออันนี้หนักกว่า ก็คือมีวันหนึ่งใช่ปะมึงอะหลับไปแล้ว แล้วกูก็นั่งดู Twilight เอ้ยกูไม่ได้ดู
อ่า
Twilight กูเปิดเพลง กูแค่เปิดเพลง Thousand Years กูก็นั่งทำงานบนเตียงแล้วกูก็เปิดเพลง Thousand Years สักพักอีรัตตื่นขึ้นมา พัชรีกูฝันถึงแวมไพร์ด้วยหนึ่งสองสามสี่เล่าไปโอ้โหไอ้เหี้ยมึงคิดว่าตัวเองเป็นเบลล่าแบบว่าเป็นไรรัตจริงๆแล้วกูก็นั่งคิดว่าทำไมมันฝันถึงเรื่องนั้นเป็นตุเป็นตะอ๋อกูเปิด
ใช่
Thousand Years ก่อนมึงนอน
กูฝันจริงเฮ้ยทุกคนลองลองไปทำดิว่าแบบว่าถ้าฟังเพลงอะไรก่อนนอนแล้วมันจะเป็นตัวนั้นไหม
มึงกูไม่เป็น
จริงเหรอกูเป็นคนเดียวเหรออุ้ยแรงมาก
จริง เออ ก่อนนอนกูเปิดพิทบูกูหลับ
พิกบูแล้วล่ะมึง
หลับได้หมด
มึงเกินคนมากเฮ้ยแต่ที่นี่หลับได้ทุกที่จริงรอรอคนไทยแบบประชาชนเนาะได้รอคนซื้อกาแฟหลับได้ได้หมดรอเพื่อนเข้าปั๊มได้
ได้รับง่วง
ได้หมด บางทียืนหลับได้อ๋อไม่มีโอเค
ไม่มี เกินไป กูเคยตอนไหนวะตั้งนานแล้วแหละกูหลับตลอดอยู่กับอีพัทรชัยเลยกูจำได้เลยเรียนชีววิทยา ชีวะเป็นวิชาที่อะไรที่แบบโอ้โหกูง่วงมาก
มึงชีวังง่วงจริง
มันไม่มีอะไรเลยอะมันเป็นแบบมึงท่องเอาอะ
ใช่ความจำเป็นเลิศ
กูไม่ได้อยากรู้ไงมันเป็นเรื่องที่กูไม่อยากรู้มั้ง ก็เลยแบบมันน่าเบื่อ เออมันมี
อุ้ยแต่ว่าจะว่าไม่ได้นะชีคืออังกฤษเต็มนะคะโทอิงโทอีกชีเต็มนะคะจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้คืออะไร